เลมือซ้ายไม่ยากอย่างที่คิด
ขนมขนม
เอกอั๋นแชนนอลมาแล้วครับ
อันนี้ธานอส
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเราเอก
อ่าน
Channel ครับผม
นี่เลย
เฮีย
ครับ
โอ้โหได้ได้รับคอมเมนต์
คำถามยอดฮิต
น้องๆ จริงๆแล้วอ่ะ เลย์อัพมือซ้ายหรือมือข้างที่ไม่ถนัดอ่ะ
ครับ
เราทำคลิปสอนไปเยอะมากครับเฮีย
โอ้เยอะจริง
หลายคลิปแล้ว
อืม
แต่วันนี้ต้องเอากลับมาขยี้อีก
แบบ
เพราะว่านี่เฮีย
อืม
น้องๆไปฝึกแล้วมันทำไม่ได้ไง
บางทีอาจจะดูแล้วงงๆไม่เข้าใจ
ทำแล้วควบคุมไม่ได้
อ่า
วันนี้เลยจัดให้แบบช้าช้า
slow slow
ละเอียดยิบยิบ
อ่าได้
ไปเรียนรู้กันว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้
ครับ
แล้วมันควรจะทำยังไงถึงจะทำได้ดี
เออ
เลย์อัพมือซ้ายมือข้างไม่ถนัดทำยังไงให้สวยงาม
แบบพี่เอก
แบบเฮียอั๋น
อ่าแบบพวกเรา
อ่ะไปดูครับ
ไปดูกัน
เลย์อัพ ต้องรู้จักทฤษฎีการเลย์อัพที่ถูกต้องก่อน
ครับ
การเลย์อัพคือการก้าว หนึ่ง สอง เลย์อัพ
ใช่
ในกรณีที่น้องเลย์อัพมือขวาซึ่งน้องๆคิดว่าทำได้อยู่แล้วนะ
ครับ
ก้าวขวา
และ
กระโดดด้วยขาซ้าย
และ
และปล่อยบอลยกเข่าขวากับมือขวา
อันนี้คือสำหรับคนที่ถนัดขวา
ถ้าน้องยังทำไม่ได้อย่าเพิ่งทำ
ข้างที่ไม่ถนัด
ให้ไปทำข้างที่ถนัดก่อนเลขวาให้ถูกต้องก่อนนะครับการก้าวขาก็มีปัญหาครับเฮีย
ใช่ ใช่ ครับ
ด้วยความที่น้องๆเพิ่งเริ่มฝึก basic ยังไม่ดีมาก
เออ เออ
เฮียเคยเห็นไหมก้าวแบบเขย่งอะ
เหมือนกระโดดกระโดดกระเดกกระโดดกระเดกกระโดดกระเดกเออ
เอาลงปลายเท้าอะ ผมทำให้ดู
อ่ะ
ไม่ใช่การบูลลี่นะแต่เพื่อให้น้องเห็นภาพนะ
อ่ะ อ่ะถอยมานิดนึง อ่า จะเห็นว่าใช้ปลายเท้าเยอะไปหน่อย
คือมัน lay up ลงครับเฮีย
ครับ
แต่พอการก้าวด้วยแบบปลายเท้าอ่ะ มันทำให้ balance มันไม่ดีแล้วมันดู
อ่า
เก้ๆกังๆซึ่งจริงๆแล้ว
โคงเคงโคงเคง
basic ที่ดีที่สุดง่ายๆเลยเฮีย
ครับ
เหมือนเดิน ลงปลายเท้าเนี่ยธรรมดาเหมือนเดิน
อ่า ใช่ ถูกต้องเลย
ทำให้ดู
อ่ะ อ่า แค่เดินยกปลายเท้าปกติ
ใช่
ปกติเลย
คือน้องอย่าไปตื่นเต้น
อืม
กับการต้องวิ่งเข้ามา
เออ
จริงๆแล้วมันคือการก้าวธรรมดานี่แหละ
ใช่
นะครับซึ่งสิ่งที่น้องๆจะสังเกตได้การเลย์อัพที่ดีไง
ครับ
ต้องมี balance ที่ดีมากๆนั่นหมายความว่าเคลื่อนไปข้างหน้าตรงๆ
ถูก
ชูตปล่อยตรงๆ
ไม่มีไปซ้ายไปขวานะไม่มีนะ
ยังไม่พูดถึง Euro step อะไรทั้งสิ้น
ไม่เอาเลยนะเอาธรรมดาก่อน
basic ให้ดีที่สุด
ใช่ เออ
ให้ถูกต้องนะครับพอน้องทำด้านขวาได้แล้ว
ใช่ ครับ
พอไปลองทำซ้าย
เออ
เกิดปัญหาเฮีย
คือ
ขวาเรารู้ว่าต้องก้าวขาขาขวาก่อน
เราเราชินแล้วข้างเราชิน
ขวาซ้าย พอไปฝึกมือซ้าย
เราก็จะขวาซ้ายไง
ก็ขวาซ้าย
เราจะชินอย่างนี้ไง
แล้วแก้ไม่ตกด้วยเฮีย
เออเออเออ
ทำยังไงก็แก้ไม่ได้
มาวันนี้มีวิธี
ก็จะเกิดอาการ ผิดผิดถูกถูกนะครับอ่ะคราวนี้ทฤษฎี
อ่า ใช่
ในเรื่องของการเลย์อัพมือซ้าย
ครับ
ก็ต้องก้าวเท้าซ้ายเป็นก้าวแรก
ถูกต้อง
ก็จะเป็นซ้าย
ซ้ายขวา
ขวายกเข่าซ้ายขึ้นพร้อมกับมือซ้าย
ใช่แล้ว
เลย์อัพ นะครับให้น้องสังเกตข้อต่อไปนี้ดูว่าน้องผิดหรือเปล่า
อ่ะ
หนึ่ง ขวาซ้าย ยกมือซ้ายเลย์อัพ
มันจะผิดธรรมชาติ
มันจะผิดธรรมชาติดูนะ
อืม
ขวาซ้าย
เพราะมันจะยกซ้ายไม่ได้อ่า
อ่ามันมันจะฝืนมันไม่เหมือนขวาซ้ายมือขวาเห็นไหมครับนั่นคือน้องก้าวก้าวขาผิด
ใช่ ก้าวผิด
กับอีกอันหนึ่ง
คือ
ซ้ายยังไม่ถนัด
เออ
ครองบอลไม่ได้
เออ
ซ้ายขวา ปล่อยบอลไม่ได้
เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนัก
ปล่อยบอลไม่ได้แขนตึง
แขนตึง
หรือบางทีงอ
อ่า แล้วก็กระดกขึ้นไปอืม
ปล่อยบอลไม่ได้ ตัวแข็งอย่างเงี้ย
เออ อ่าใช่
นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นอาการที่ผิดธรรมชาติทั้งหมด
ครับ
นะครับ ให้ดูเบสิกแบบพื้นๆสิ่งที่น้องควรจะเป็น ซ้ายขวาปล่อยบอล
ขึ้น
แค่นี้เลยนะช้าๆให้ดูอีกทีนะ
อีกทีหนึ่ง
น้องควรจะทำแบบนี้นะ ซ้ายขวาปล่อยบอล
อ่า
อ่า
เหมือนจะง่าย
แต่ เราไปสอนเด็กๆมา
ครับ
แค่นี้ทำไม่ได้เว้ย
คือความยากคือมันมีการเดินทางไงพี่เอก
เออ
มันมีการเดินทางแล้วเราไม่รู้ว่าพอเราเลี้ยงมาแล้วเราจะต้องหยุดด้วยขาข้างไหน
เออ
แล้วเราจับยังไงแล้วเราจะก้าวข้างไหน
เออ
อ่า
อันเนี้ยมันเป็นปัญหาครับ
ครับ
คราวนี้การจะแก้ไขตรงเนี้ย อันที่หนึ่งผมอยากให้แก้เรื่องนี้ก่อน
อ่า
ก้าวขาอย่างเป็นธรรมชาติ นะครับเพราะนั้นแบบฝึกหัดแรก ให้ก้าวขา ด้วยการเดิน
อืม
ไม่ต้องวิ่งนะ
ครับ
แค่เดินครับ เดินไปหาเฮียเลี้ยงบาสมือขวาธรรมดาเดิน จับบอลก้าวขาซ้าย เดินจับบอลก้าวขาซ้ายเท้าขวาแล้วยกอย่างนี้ ทำแค่นี้นะครับ ทำเยอะๆเลยเลี้ยงไปนู่นไปนี่เลี้ยงไป แต่จะจับบอลก้าวขาซ้ายขวา ดูหน้าของการวางเท้านะครับ อ่าจะไม่ใช่
Oh no!
นะครับมันคือการเดินธรรมดาเลยง่ายๆเลยนะครับสิ่งเนี้ยเหมือนแบบเฮ้ยพี่ต้องฝึกด้วยเหรอฝึกดิ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับน้องลองเดินดูเลี้ยงแล้วน้องจะจับสังเกตว่าเท้าไหนยังไง
ถูกต้องครับ อ่า
นะแค่จับบอลแล้วก้าวเท้าเท้าซ้ายให้ได้ก่อน
อ่า ลงไม่ลงไม่เป็นไรนะเอาขาให้ถูกก่อน
มีจุดสังเกตนิดนึงเนี่ย
คือ
บางทีมันจับ เอ้ยก้าวผิดอีกแล้วก้าวขวาอีกแล้ว
อ่า
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจับ เอ้ย
เอ๊ะ
ทำไมไม่ก้าวซ้ายจับบอลแล้วก้าวขวา
เออเออเออ
มันมีอย่างนี้ครับเวลาที่น้องจะก้าวซ้ายมันมีสองจังหวะ
อืม
จังหวะแรกคือบอลเข้ามือ แล้วก้าวซ้ายได้
เออ
นะครับเช่นน้องเดินมาเลี้ยงบอลเข้ามือก้าวซ้าย
อ่า
นะ บอลเข้ามือก้าวซ้าย
อ่า
กับ บอลยังไม่เข้ามือก้าวซ้ายแล้วจับบอล
อ่า
ดูใหม่นะครับ บอลยังไม่เข้ามือ ก้าวซ้ายไปแล้ว ซ้ายขวาขึ้น
อ่าได้เหมือนกันนะ
พี่สังเกตเห็นอะไรแปลกๆไหม
ยังไง
นิดนึง
อืม
คือจังหวะเนี้ย พอเรา break down ลงไปลึกๆจะสังเกตว่าจริงๆแล้วมันมีการก้าวแบบเต็มก้าวกับครึ่งก้าว
อืม
เต็มก้าวก็คือจับบอลแล้วก้าวเต็มๆหนึ่งสอง
อ่า
หรือยังไม่จับบอลแล้วก้าวไปแล้ว
อ่า
เห็นไหม อันนี้ชัดเจนมากๆซึ่งถูกกติกาทั้งคู่น้องๆต้องลดความกังวล
ครับ อืม
ในเรื่องแบบเอ๊ะ จะก้าวข้างไหนต่อ
อืม
เนี่ยเป็นเหตุผลว่าเราต้องฝึกด้วยการเดินครับ
ใช่
เดินอย่างเดียวเลย
อืม
จับสัมผัสได้ได้ ซ้ายขวาขึ้น
ซ้ายขวายกอืมจำไว้
หรือ ซ้ายแล้วยังไม่จับ ก็ขวาขึ้น
ก็
เหมือนกัน
ขโมยไปเลย
นะครับสองทีเอาใหม่นะจับบอลซ้ายขวาขึ้น
ขึ้นเลย
หรือยังไม่จับบอลก้าวซ้ายแล้วหนึ่งสองขึ้น
ก็ขึ้นต่อเนื่องเลย
เหมือนกันนะครับวิธีฝึกซ้อมง่ายที่สุดเลยไม่ต้องวิ่ง
อืม ครับ
เลี้ยงมือขวาเลี้ยงไป เดินไปให้ทั่ว
อ่า อ่า
แล้วก็จับบอลซ้ายขวาขึ้น
อืม
ซ้ายขวาขึ้น ซ้ายขวาขึ้น
อ่า เฮียมีตัวช่วยพี่เอก
ครับ
คือเราจะมีตัวช่วยในการช่วยก้าวให้มั่นใจ
ครับ
มากขึ้น
โอเค
นี่ฮะ
กรวย
กรวยฮะ
หรือรองเท้าแตะ
เราขอแค่สองอันพอ
ได้หมดรองเท้าแตะก็ได้
แค่สองอันพอ
นะครับ
อ่าแค่สองอันพอ
คราวนี้พอคุณเริ่ม เลี้ยงจับก้าวซ้ายได้แล้ว
ครับ
คราวนี้เข้าหาแป้น
อ่า
นะครับวิธีเข้าหาแป้นก็คือก้าวซ้ายข้ามกรวย
ใช่
ซ้ายขวาแล้วก็ไปที่ห่วง
ใช่
นะครับลองดู เดินเหมือนเดิมยังไม่ต้องวิ่ง
อ่า ปึ๊บปึ๊บอ่าให้สังเกตว่าเราจะมีกรวยแค่สองอันนะครับให้ขาซ้ายคุณเข้าไปอยู่ในกรวยก่อนเลย
อ่า
อ่า
ก้าวแรกก้าวซ้ายข้ามกรวยนะครับที่เรายังเลี้ยงมือขวาอยู่นะ
ใช่ครับ
อีกทีครับ
อ่าลองดู ปึ๊บปึ๊บขึ้นอ่าลงไม่ลงไม่เป็นไรนะเอาขาให้ถูกก่อน
พอคุณเริ่มทำได้แล้ว
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าทำกี่ครั้งก็ก้าวซ้ายได้ต่อเนื่องสิบครั้งได้หมดเลยไม่ไม่ติดขัด
เพิ่ม speed
ไม่ติดขัด
อืม อ่า
ให้เพิ่ม speed
เพิ่ม speed
ลองเดินเร็ว
เร็วขึ้นยังเดินอยู่นะลองดูดีๆยังเดินอยู่
ลองเดินเร็วขึ้น
อ่าเดินอยู่เดินปึ้มปึ้มขึ้นไปอ่าลงไม่ลงไม่เป็นไรเลย
เอาขาอย่างเดียว
เอาขาให้ชัวร์ก่อน
ยังไงก็ได้ให้ก้าวซ้ายข้ามกรวยแรกให้ได้
ไล่ไป อ่าไม่ต้องกระโดดเลยหนึ่งสองขึ้นธรรมดาใช่
ตรงนี้มีทริคเล็กน้อยให้น้องๆนะครับการก้าวขาบางที
ครับ อืม
มันหยุดเท้าขวาไกลไว้เฮีย
อ่า
อุ้ยก้าวซ้ายอีกทีไม่ได้
อ่า
มันต้องก้าวขวา
อ่า
เมื่อเราสังเกตเห็นเรารู้อยู่แล้วให้ก้าวซ้ายยาวๆ
ยาวๆไปเลย ยาวแทนแล้วขวาสั้นเหมือนเดิมเห็นไหม อ่าถูกต้องเลยถูกต้องเลย
บางที
ครับ
มันก็สั้นได้เหมือนกันนะก้าวแรก
อ่ามันสั้นมันเร็วไป
บางทีมัน
ไม่ทันละ
โห
อ่า ก็กลายว่าเราก็ก้าวก้าวซ้ายแรกให้สั้นลงหน่อย
ถูกต้อง
เออ
มันมีการก้าวสั้นกับก้าวยาว
ครับ
นะครับให้น้องสมาธิเรื่องเดียวเลี้ยงบอลอยู่แล้วจับก้าวซ้าย ก้าวข้ามกรวยแรกให้ได้
ให้ถูกต้องก่อนอืม
ทำบ่อยๆ
ใช่
ทำจนสิบครั้งไม่ติดขัด
ครับ
ทำเยอะๆ
อ่า ปึ๊บปึ๊บอ่าเริ่มกระโดดได้นิดหน่อย
ความคล่องจะมา
มันลื่นมันลื่นอ่า
ให้เริ่มวิ่ง
อ่า
เหยาะๆอ่ะให้เริ่มเพิ่มความเร็ว
ปึ๊บแล้วกระโดดขึ้นจึ๊ก อ่าลองดู ลองดู
นะครับเลี้ยงเหมือนเดิม
อ่าเริ่มกระโดด ทำทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย
นะครับเหมือนเดิมก้าวซ้ายข้ามกรวยแรกให้ได้
ครับ
นะครับ
อ่า
พอเริ่มถึงขั้นนี้เฮีย
ครับ
น้องจะเจอปัญหาละ
คือ
มือขวากับขาขาขวาจะมาละ
อ่าไม่สัมพันธ์กัน
อ่ะ อย่างที่บอกตอนแรกครับการก้าวซ้ายมีสองจังหวะ
ครับ
จับบอลแล้วก้าวซ้ายหรือบอลกำลังเด้งเข้ามือแล้วก้าวซ้าย
อ่า อ่า
ซ้ายเหมือนกันนับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่
ฝึกไปจนกว่าจะรู้สึกได้ เนี่ยบอลกำลังเข้ามือก้าวซ้าย
อ่านี่ก็คือถูกต้อง
หรือบอลเข้ามือแล้วก้าวซ้าย
อ่ะยังไง อ่าโอเค
พอน้องสามารถปรับใช้สองจังหวะนี้ได้
อืม
หายห่วงแล้ว
ครับ
เริ่มเพิ่มทักษะ ด้วยการวิ่งมาจากที่ไกลๆแต่นั้นไม่แนะนำไม่ใช่กลวยแล้ว
เพิ่มความเร็วกับระยะทาง ไม่มีกรวยแล้วนะ
ไม่มีกลวยแล้ว
อ่าเลี้ยงเหมือนเดิมแต่ไม่มีกรวยแล้วแต่เพิ่มความเร็ว อ่าโอเค อ่า คราวนี้มีคำถามครับพี่เอก สมมติว่าน้องๆทำแบบเมื่อกี้ได้หมดแล้ว
ครับ
แต่บังเอิญข้อเสียของน้องคือเขาตัวเล็ก และเขาไม่สามารถยกแขนซ้ายขึ้นได้
ครับ
มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
คือคำแนะนำเนี่ยแรกสุดเลย
เออ
ของการเลย์อัพนะ
ครับ
คือการก้าวขาให้ถูก
อ่า
เรื่องของการปล่อยบอลเป็นเรื่องที่รองมากๆพอเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อน้องเริ่มเคยชินน้องเลิกกังวลเรื่องขา
ลองลงมาแล้ว ครับ เออ
แขนได้เอง
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าน้องฝึกแรกๆยังทำไม่ได้แล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบ
ยังไม่ได้ตรงนี้เออเออ
มันเซ็งอ่ะมันเซ็ง ให้น้องเปลี่ยนเป็นชูอย่างนี้แทน
เป็นชุดเลยถูกต้อง
เหมือนเดิมฝึกจากการเดิน
แต่ขอให้ขาถูกนะ
ซ้ายขวา
เออ ซ้ายขวาชุดถูกต้อง
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาชุดอ่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปริมาณการฝึก
ถูกต้องครับ
ทำจนกว่าจะเคยชิน
ถูกต้องครับ อ่า จะสังเกตว่าขาพี่เอกต้องถูกเหมือนเดิมคือซ้ายขวาแต่เปลี่ยนวิธีการชูตเป็น อ่าแค่นั้นเอง
ใช่ เนี่ยผมทำไม่ได้
ยังไง
มันขวาตลอดเลย
มันต้องเป็นขวาซ้ายใช่ไหม
เออถ้าเป็นอย่างนั้นนะให้หักดิบ
อ่ะ ยังไง
ขวาซ้ายขวา
อ๋อลง
เป็นหนึ่งสองสาม
อารมณ์เหมือนสามเก้า
บังคับให้คุณกระโดดด้วยขาขวาให้ได้
อ่ามันจะไปอยู่ใต้แป้นเลยถ้างั้น
คือเหมือนบางทีพอน้องขวาเฮ้ยผิดอีกแล้วอ่ะ
อ่า
คืออย่าไปตกใจว่าผิด
ให้ไหลไปเลย
ให้เลี้ยงแล้วเฮ้ยขวาว่ะงั้นก็ซ้ายขวาไปเลย
ซ้ายขวาอืม
เป็นหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองกึ่งๆอย่างนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
นะครับผิดแล้วทำไปเลย
อ่า อ่า คือการฝึกซ้อมอ่ะอยากให้สุดท้ายมาจบที่ซ้ายขวาให้ได้ก่อน
ใช่
ให้ได้ก่อน
พอก้าวแรกพี่เอกบอกว่าให้ก้าวซ้ายแต่เขาดันก้าวขวา
เออ
ก็เลยที่เหลือเลยมั่วหมดเลย
ต่อเนื่องไปเลย
เพราะนั้นให้เป็นขวาแล้วก็ซ้ายขวา
อ่าต่อเนื่องไปก่อน
ขวาช่างมันแล้วก็ซ้ายขวา
เออ
พอทำได้แล้วค่อยๆกลับมาเดินใหม่ซ้ายขวา
คือประเด็นนี้เราไม่ได้เจตนาทำให้คุณผิดกติกานะเจตนาเราให้คุณต้องหนึ่งสองขึ้นให้ถูกก่อน
ถูกต้อง ใช่เพราะว่าพอขาผิดแรกเนี่ยไอ้ขาซ้ายกับแขนซ้ายเนี่ยมันจะมาไม่มา
อ่า มันจะไม่มาแน่นอน
มันจะทำไม่ได้เพราะนั้นต้องฝืนตัวเองครับทำไป
มันไม่ได้ ใช่ใช่
และแน่นอนให้เริ่มจากเดิน
ครับ
พอน้องทำได้สักสามลูกน้องจะ
จำได้
ไม่ใช่น้องจะรีบ
อ่า
แล้วน้องก็วิ่งเลย
อ่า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 ใช่ใช่
แต่ผมบอกว่าคุณต้องทำให้ได้สิบครั้งต่อเนื่องไม่ติดขัด
แบบสวยงามเหมือนกันเลยนะ
นี่คือสิ่งที่น้องๆละเลยครับอันนี้แนะนำนะน้องๆอย่าข้ามขั้น
ใช่ อดทนหน่อย
คือน้องยังซ้ายขวาได้ไม่ทุกครั้งไม่เป็นอัตโนมัติ
เออ
ไปข้ามขั้นไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้น ซ้ายขวา
อืม
ขึ้นเริ่มจากเดิน
อ่า
ค่อยๆเดินก้าวสั้นก้าวยาวเพิ่มความเร็ว
อ่า
วิ่งจ็อกกิ้ง
อ่า
แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็ว full speed
อ่า
นี่ก็นี่คือการเลี้ยงนะ
ครับ
เมื่อพอทำได้แล้วครับ
อืม
ให้มีคนส่งให้
โอ้อันนี้ก็จะอีกอีก feel หนึ่งเลยนะ
อ่า
ยากขึ้นอีก
มันมันจะต้องสมบูรณ์แบบได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ต้องมีเพื่อนส่งให้คราวนี้จังหวะเพื่อนส่งให้
ครับ
กลวยวางไว้ ถามว่าเฮียแล้วจะซ้ายขวายังไง
อ่ายังไง
เหมือนเดิมมันเหมือน
วิธีคิด
มันเหมือนซ้ายแรกเหมือนเดิม
ครับ
ยังไงก็ได้ให้ก้าวซ้ายออกไป เพื่อรับบอล
ตึม
ยังไงก็ได้เพื่อให้ก้าวซ้ายไปรับบอลแล้วนับหนึ่ง
แล้วก็กึบขึ้น
สอง
อ่า
เฮียแล้วถ้าก้าวขวานับรับบอลได้ไหม
ก็รับไปก็ก้าวให้ครบดิ
อ้าวสมมติก้าวขวารับบอล ศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่งสองขึ้นไปดิต่อเนื่องไปเลย
ต่อเนื่องไปเลย
อย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าเอ้ย
อย่าหยุด อย่าไปกลายเป็นว่าขวาซ้ายได้อย่างนี้นะ
เออ
เออ
จะขวารับบอลก็ต้องซ้ายขวา
ซ้ายขวาขึ้นอยู่ดี
นะครับน้องอย่าไม่อย่าเพิ่งกังวลเรื่องสามเก้า
ใช่ ครับ
น้องต้องบังคับตัวเองให้เป็นซ้ายขวาให้ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เฮียนส่งให้ผมหน่อย
ใช่ อ่ะ
ทำช้าๆ
ลองดู
เดิน
เดินเลย
ยกมือขอบอล
ยกมือขอบอล
เดินเข้าไปก้าวซ้ายรับบอลหนึ่ง
ซ้ายขวายกอ่าโอเค
ต้องทำจนคุณไม่ติดขัดนะครับ
สังเกตบอลอย่างเดียวเลยมือขอบอล
ไม่วิ่งเลยนะ
ปึ๊บซ้ายขวาขึ้นอ่า
ถ้าก้าวผิดก็ก้าวต่อไปครับ
อ่าสมมติก้าวผิด
เช่น ก้าวขวาไปรับบอล
ซ้ายขวาก็ต้องขึ้นไปเลยอ่าให้ชินให้ชิน
หนึ่งขวา ก้าวขวาแล้วบอลก็ต้องซ้ายขวาขึ้นอยู่ดี
ใช่ ซ้ายขวาขึ้นโอเค อ่าเพิ่มความเร็ว
เดินเร็วขึ้นเดินตรงๆนะคุณอย่าเดินเบี้ยวไปเบี้ยวมาแบบนี้ไม่เอานะ
อ่าอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
แบบนี้ไม่ดี
ไม่ดีเต็มหน้าเลย
ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องง่ายเดินตรงๆ
อ่า อ่าเดินเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้น
ก้าวผิดก็ต้องก้าวซ้ายขวาให้ได้อยู่ดี ซ้ายขวาขึ้น
อ่า
ทำได้แล้ววิ่งจ็อกกิ้งเข้าไป วิ่งจ็อกกิ้งเข้าไป
อ่า
ลองก้าวยาวๆดู
โอเค
เห็นไหมครับมีการก้าวสั้นก้าวยาวแล้วแต่จังหวะ ต้องทำให้ได้หมดนะครับก้าวสั้น
อ่าอันนี้สั้นเลยชัดเจน
ก้าวยาว
อ่าเลือกได้เลือกได้เลือกได้หมดเลย
เห็นไหมครับ ต้องทำให้ได้หมดเลย
ใช่ ซ้ายขวายกแอ่
ซ้ายขวาหน้า
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
หลัง ซ้ายขวา
อันนี้ไม่ใช่
เออไม่ใช่เหรอ
เอางี้ ทั้งหมดที่ดูมาเมื่อกี้นะเฮียรวมเป็นบทสวดให้สั้นๆสามคำ เออพนมมือไว้นะ ท่องไว้เลยนะ ซ้ายขวายก
ซ้ายขวายก
ไม่ใช่
สรุปเลยการฝึกเลย์อัพมือข้างไม่ถนัด
เออ
ก็รวมไปถึงขาข้างที่ไม่ถนัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นถ้าน้องใจร้อนจะไม่มีวันฝึกสำเร็จ
ครับถูกต้อง ใช่
สิ่งที่ให้ทำให้เริ่มจากช้า
อืม
ช้ามากๆทำไม่ได้ให้ช้าลงไปอีก
อืม ใช่
ช้าจนถึงขั้นที่ว่า ซ้ายนะ ขวานะ
เหมือนมองทีละทีละ step เลยใช่
เออช้าจนกว่าน้องจะรู้สึกว่า ไม่อยากทำแล้วมันเบื่อละ
มันเข้าใจไปแล้ว
มันมันทำได้ทุกครั้งไปแล้วอะ
เออ
ทำได้จนแบบไม่ต้องคุยกับเฮียก็ยังทำได้
ก็ยังทำได้
ถ่ายคลิปอยู่ก็ยังทำได้
เออ
อยู่ในเกมก็ยังทำได้
ถ้างั้นก็ข้ามได้เลย
แต่นั่นคือสำเร็จแล้ว
คุณ level up ได้เลย
แล้วบอกเลยครับเมื่อขาคุณทำได้แล้ว
ครับ
คุณวิ่งได้ซ้ายขวาได้ส่งรับมาซ้ายขวาได้เลี้ยงมาเองซ้ายขวาได้
อืม เออ
fast break ซ้ายขวาได้
เออ
มือไม่ต้องกังวลเลยครับ
ใช่
ได้เอง
มันจะมาเองซ้อมที่ไหนดีอะพี่
แน่นอนต้องสนามบาส มีโปร
มีโปรครับผม
นะครับผมแล้วก็เสื้อบาสสวยๆ
เนี่ยฮะดูสปอร์ต
จากดูสปอร์ตนะครับอ้าวก็หวังว่าทุกคนจะทำได้หมดอย่าลืมว่าขวาได้ซ้ายได้คุณเข้าทางไหนในสนามได้หมด
ยังไงก็ได้เปรียบ
ไม่มีจุดอ่อน
ถูกต้อง
เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอ้าวไว้เจอกันคลิปหน้าหวังว่าจะมีประโยชน์
ครับ bye bye
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอกอั๋น Channel ไอ
ไอ จี
จี
TikTok
Facebook
Facebook
อะไรอีก
ชาบูปิ้งย่างมีครบหมด
มีครบหมด
ซ้ายขวายก
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน เอกอัน เอกอั๋น Channel.